ไปดูกันต่อนะครับ วันนี้อาจจะเล่าเรื่องพวกนี้นะน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับก็ เบื้องหลังนะผมเคยพูดเรื่องนี้ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำเป็น episode แบบละเอียดละเอียดอีกทีนะจะเล่าประวัติว่าความเป็นมาเป็นไป เป็นอย่างไรนะผมว่าคอนเทนต์แบบนี้ เพื่อนๆน่าจะไม่ค่อย หาดูได้ยากแล้วกันนะฮะ ก็เบื้องหลังนะของการประสบความสำเร็จของหัวเว่ยในการทำชิปครั้งนี้นะก็หนีไม่พ้นคนนี้นะฮะคุณเหลียงนะครับ คุณเหลียงเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของTSMC นะฮะ เหลียงเมิ่งซงนะฮะเนี่ยเหลียงเมิ่งซงเนี่ยเป็นคนที่ อยู่เบื้องหลังของการผลิตไอ้7นาโนมิเตอร์นี่แหละนะแล้วก็ส่งให้หัวเว่ยนะครับถึงแม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ก็ตามนะครับแต่บอกได้เลยว่า มันคงหนีไม่พ้นคนนี้นะครับเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเคยทำงานให้กับ TSMC มาก่อน นะฮะแล้วก็ จับพลัดจับผลูเนี่ยก็ย้ายมาอยู่จีนนะฮะแล้วก็ หลายๆเรื่องนะแล้วก็มี หลายๆปฏิบัติการที่มันดราม่าพอสมควรเดี๋ยวไว้ว่างๆจะเล่าให้ฟังนะในช่วงที่มีการก่อตั้ง SMIC ที่จีนแล้วก็ TSMC เนี่ยมีการทะเลาะกันขนาดไหนนะฮะแล้วก็มีการโอนย้ายเทคโนโลยีสุดท้ายทุกวันนี้ก็เป็นศัตรูกันไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะแต่ก็ เพื่อนร่วมงานเก่ากันทั้งนั้นแหละนะครับที่รู้จักกัน ประเด็นต่อมาก็คือว่าหลังจากนี้นะครับจะมีการ sanction เพิ่มเติมหรือเปล่า นะฮะ ทีนี้ sanction เพิ่มเติมคือยังไงวอชิงตันอาจจะ freeze his US asset โอ้มันไปไกลขนาดนั้นนะเรื่องของการ ไปกักเงินเขาไว้นะฮะคือคุณเหลียงเนี่ยไอเหลียงเมิ่งซงเนี่ยเขามี asset นะมีทรัพย์สินอยู่ที่อเมริกาด้วยนะครับแล้วเขาก็มีเรื่องของ license นะนี่ผมแอบเล่าเพิ่มเติมให้แล้วกันเขามีประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็มีประมาณ28 license นะที่เขา จด patent เอาไว้เป็นของเขาแล้วทุกวันนี้เขาก็ทำเงินจาก patent ของเขาเนี่ยทุกๆเดือนทุกๆปีนะฮะ ทีนี้มันมีความเป็นไปได้ไง ว่าถ้าจะเกิดการ sanctions ใส่คนนี้จริงๆนะครับนั่นคือการสืบสวนสอบสวนของอเมริกาเนี่ยมีพบหลักฐานการเชื่อมโยงมาจนถึง SMIC แล้วก็พบหลักฐานการเชื่อมโยงมาถึงเหลียงเมิ่งซงเนี่ย จะ sanction ไปถึง asset ส่วนตัวของเขาเลยนะก็คือ เรียกว่าถ้ามีทรัพย์สินอยู่ที่อเมริกาหรือนอกประเทศอ่ะอย่างประเทศที่อยู่ใน sanction ยุโรปไม่รู้อาจจะโดนด้วยนะแล้วก็ยึดทรัพย์สินทั้งหมดของเขานะครับรวมถึงตัว patent license ที่เคยจดเอาไว้ด้วยเนี่ย ก็ยึดหมดนะครับก็คือทำรายได้ตรงนั้นไม่ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นนะก็ค่อนข้างที่จะ หนักอยู่พอสมควรหลังจากนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆติดตามอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็นี่คือจุดมุ่งหมายของการสืบสวนสอบสวนครั้งนี้เลยจริงๆหลายๆคนก็รู้ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าอย่างนั้นแหละนะแต่ว่า มันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนไงนะซึ่งเราเองมองเกมเราก็รู้อยู่แล้วว่าหัวเว่ยทำเองไม่ได้นะก็คือ SMIC แน่นอน แล้ว SMIC มันจะมาจากใครมันก็คือคนนี้แน่นอนนะฮะอันนี้มันคือเดาล้วนๆแต่มันเดาบนหลักการคือมันใช่แน่นอนนะแต่ว่า เวลาคุณจะไปแบนใครคุณจะไป sanction ใครเนี่ยมันต้องมีหลักฐานแบบชัดนะฮะ นั่นเป็นสาเหตุทำให้อเมริกาเนี่ยต้องสืบสวนเรื่องนี้แบบใกล้ชิดนะแล้วก็ สาวหลักฐานไปถึงคนนี้ให้ได้ถ้าคือถึงคนนี้ปั๊บคุณก็จะต้องโดนแบน asset นะในภาพของฝั่งตะวันตกเนี่ยคนนี้ก็คือคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรดี คนทรยศนะ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะคนทรยศนะแต่ในภาพของคนจีนเนี่ย คนนี้คือฮีโร่นะ คนนี้คือฮีโร่ของชาตินะฮะที่ทำไอตัว7นาโนให้กับหัวเว่ยได้สำเร็จเนี่ยมันโคตรจะแตกต่างกันเลยนะฮะก็แต่อย่างไรก็ดีนะผมได้ข่าวว่ารัฐบาลจีนก็มีการให้บ้านเขาแบบฟรีๆอยู่เลยนะแล้วก็มูลค่าก็ไม่น้อยนะฮะก็ ต่อให้โดนยึด asset ไปผมว่าจีนก็คงให้อะไรเขาเยอะ <laughs> นะน่าจะให้อะไรเขาเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะแล้วต่อไปนี้คุณก็ต้องระวังนะอย่าไปเดินทางออกไปนอกประเทศที่ อันตรายอันตรายนะคงต้องอยู่ในจีนอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะ ดูกันต่อไปนะสำหรับคนไต้หวันคนนี้นะฮะเหลียงเมิงส่งนะเดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยจะมาเล่ารายละเอียดนะดราม่าแล้วก็หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะก่อนที่จะเกิดมาเป็นไอชิป7นาโนในปัจจุบันนะฮะใครอยากฟังก็ พิมพ์ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้ผมจริงๆผมรวบรวมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วแหละว่าจะทำคลิปแต่ดันมาไม่สบายก่อนนะก็เลย อดเล่าไป จริงๆว่าจะอัดแล้วก็จะมาตัดต่อนะจะได้แบบกระชับหน่อยมาเล่าในไลฟ์นี้มันจะยืดๆนิดนึง อ่ะมาดูที่อีกข่าวหนึ่งนะสำหรับ Financial Times TSMC นะ Bet on Silicon Photonics นะ Enable more power ChatGPT นี่คือทิศทางล่าสุดครับที่ TSMC กำลังจะมุ่งไปนะฮะเรื่องของ Silicon Photonics นะฮะก็คือเรื่องของการใช้แสงนะผมอธิบายง่ายๆแล้วกัน Photonics ก็คือการใช้แสงปกติเนี่ยวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยการใช้ไฟฟ้าถูกป่ะคุณก็ใช้กระแสไฟฟ้าวิ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ activate กันโดยไฟฟ้าซึ่งมันก็เร็วระดับหนึ่งนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันถึงจุดที่ อยากจะเร็วกว่านั้นแล้วนะฮะอยากจะเร็วกว่านั้นแล้วนะแล้วก็มีเทคโนโลยี3นาโนเนี่ยมันก็ ไม่พอนะก็จะต้องกระเถิบลงไปแบบนี้แหละใช้ไอตัว ใช้แสงเข้ามาช่วยด้วยนะแล้วก็ integrate เข้าไปไม่ใช่ต้องเป็นแสงทั้งหมดนะแสงควบคู่กับตัวไฟฟ้าเป็นระบบไฮบริดนะฮะ พอแล้วก็เราก็เรียกสิ่งนี้ว่า Silicon Photonics นะฮะอันนี้เพื่อนๆจำไว้แล้วกันนะเราจะได้ยินคำนี้กันบ่อยขึ้นนะครับ ในข่าวเนี่ยมีการระบุเลยนะบอกว่า TSMC เนี่ย ค่อนข้างจะ betting นะ betting คือเดิมพันด้วยเทคโนโลยีนี้เลยนะคิดเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเทคโนโลยีนี้ คือก้าวต่อไปของอนาคต เพราะฉะนั้นใส่เต็มหน้าตักนะมุ่งเน้นพัฒนาด้านนี้โดยเฉพาะนะครับก็เชื่อมั่นว่าไอ้ Photonics เนี่ยมันจะเอาไปใช้อะไรได้มากมายนะก็คือ Optic Technology นั่นเองนะการใช้แสง เข้ามาในการส่งข้อมูลเพราะการเคลื่อนที่ของแสงนี่มันเร็วนะครับการ delay เนี่ยมันจะน้อยมากนะฮะถ้าทำได้นะฮะ พวกชิปต่างๆ artificial intelligence ChatGPT มันจะรวดเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างมันก็จะ เร็วแบบเวอร์วังอลังการมากนะฮะ ในความเร็วที่เท่ากันคุณก็จะกินแบตเตอรี่น้อยลงไป 30% เขาบอกเลยนะ แต่ว่าถ้าในcomputation ที่เท่ากันเนี่ยเรื่อง problem solving ที่เท่ากันเนี่ยความเร็วที่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ ถ้ากินพลังงานที่เท่ากันเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นประมาณ 10%อ่ะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ พี่บิ๊กแล้วจีนเขาไม่รู้เหรอเรื่องนี้ คำตอบก็คือรู้ฮะ จีนเองเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้มันอาจจะต้องเป็นอนาคตนะในการทำนะ ขาดึงเนี่ยก็ทำตัว 7 นาโนไว้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ละทิ้ง <coughs> เรื่องของการทำไอตัว photonic เช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดเนี่ย คุณจะเห็นนะหัวเว่ยเนี่ยก็ไปตั้งแลบไว้ที่เคมบริดจ์นะฮะที่อังกฤษนะฮะทำ research ด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ การส่งข้อมูลโดยใช้แสงอะไรแบบนี้นะครับ งั้น จีนเองก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องไอ้ photonic อะไรเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะงั้น โลกยุคหน้าครับ โทษทีโทษที มาโดยไม่ได้ตั้งตัว งั้นโลกยุคหน้านะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกันเรื่องนี้เต็มๆเลยนะฮะ ก็จีนเองขยับแล้ว TSMC บอกว่าไปทางนี้แน่นอนนะครับ Intel Samsung นะครับ ก็เห็นด้วยกับทิศทางนี้นะ ที่จะต้องใช้แสงในการ <coughs> ส่งข้อมูลในตัว Semiconductor แล้ว น่าสนใจนะฮะว่า จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า ในนี้นะมีการรายงานบอกว่าน่าจะออกมาในล็อตแรกเนี่ย <coughs> ประมาณปี 2030 นะเพื่อนๆอีกสัก 7 ปีเนี่ยคุณจะได้เห็น <coughs> เทคโนโลยีตัวนี้แล้วกันนะฮะ ต่อมาทีนี้วันนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะ เล่าเรื่องนี้นิดนึงนะฮะไม่รู้ว่าจะไหวไหมนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเอาเรื่องในคลาสของผมเนี่ยเอามาสอน ข้างนอกไม่ใช่ครั้งแรกหรอกแต่ว่าเรื่องที่มันยากขนาดนี้เอามาพูดข้างนอกนะฮะอันนี้เป็นคลาสจาก MIT นะครับปกติผมจะเปิดไอ้คลิปประมาณนี้หรือว่าจะสอนเนื้อหาประมาณนี้ ในห้องเรียนนะเด็กๆประมาณสักปี3นะถ้าเป็นเด็กไฟฟ้าเนี่ยถ้าเรียนกับผมเนี่ยผมก็จะสอนเนื้อหาประมาณนี้แต่ว่า วันนี้จะเอามาอธิบายเล็กน้อยเพราะว่ามันมีประโยชน์เรื่องของภาพใหญ่นะคนทั่วไปก็ได้เข้าใจว่าทำไม เราถึงต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์ทุกๆปีเราถึงต้องอัปเกรดตัว ชิปทุกๆปี ตัวอะไรเดีย ตัวมือถือทุกๆปีแล้วเราก็บอกมีชิปตัวใหม่เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะเร็วมากเลยชิปนี้เร็วกว่าชิปที่แล้ว 20% แล้วปีต่อมาก็มีชิปที่เร็วกว่าชิปนี้อีกแล้วปีต่อมาก็มีเร็วกว่าตรงนั้นอีกมีเร็วไปเรื่อยๆนะสุดท้ายมันก็ มีเร็วไปอีกของเร็วไปอีกแล้วก็จะไม่มีอะไรที่มันเร็วที่สุดนะฮะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นเพราะว่าคุณสมบัติทางไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะที่เราเรียกว่า capacitors นะครับก็คือตัวเก็บประจุนั่นเองนะ first order circuit ก็อาจจะไม่ต้องพูดถึงเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็น professor อากาวานนะฮะอันนี้เป็นคลาส MIT เลยนะที่ สอนอยู่ที่ Massachusetts นะก็เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งนะที่ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
I'm going to plot for you B. It should be an inverted waveform.
circuit ที่ คุณอากาวานเนี่ยกำลังโชว์ให้เราเห็นอยู่เนี่ยทางซ้ายมือเราเรียกอินเวอร์เตอร์นะครับทางขวามือก็เรียกอินเวอร์เตอร์เอามาต่อ2กันก็เป็นอินเวอร์เตอร์2อันติดต่อกันคำว่า invert เนี่ยก็คือ invert ไงก็คือกลับด้านนะครับถ้าเราใส่ high นะฮะ ถ้าสมมติเราบอก high ไอตัว output ของไอ inverter เนี่ยมันก็จะบอก low ถ้าเราใส่ high ไปผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ low ถ้าเราใส่ low ไปมันก็จะเป็น high นะคือมันจะตรงข้ามกัน ถ้าเราบอก yes เขาจะตอบ no ถ้าเราตอบ no มันจะตอบ yes นะฮะก็คือแค่นี้เอง invert 2 อัน ทีนี้เราเอา invert 2 อันมาต่อกันนะถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือลบลบก็ต้องกลายเป็นบวกเหมือนเดิม สมมติเราติดลบ2ทีมันก็จะต้องกลับมาเป็นบวกเหมือนเดิมถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเห็นตัว A B C ไหม นี่ผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะไม่อยากจะอธิบายแบบ เป็นภาษาไฟฟ้าเนี่ยมันจะยากไป A B C เนี่ย A เนี่ยถ้าคุณใส่ high เข้าไป B ต้องตอบถ้า A เป็น yes นะ B ต้องตอบ no แล้ว C เนี่ยจะต้องตอบ yes อีกทีหนึ่งเพราะมันเป็น inverse ของ inverse อีกทีหนึ่งนะครับมันก็คือลบของลบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น A B C เป็น yes no yes นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นB เป็น no A เป็น no นะฮะ B ก็จะเป็น yes แล้ว C ก็จะเป็น no นะสุดท้าย A กับ C ควรจะต้องเหมือนกันนะครับแต่ว่า B เนี่ยจะต้องตรงข้ามกัน เพราะมัน inverse 2ทีนะครับแล้ว A กับ C ควรจะต้องเหมือนกัน ประเด็นที่เราทำ circuit ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า เวลามีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะอ่ะ
And then plot C,
เดี๋ยวดูเขาวาดแล้วกัน ขออนุญาตข้ามไปเลย
B
แล้วกัน
should be an inverted waveform that should look like this.
อ่ะคุณเห็นเขาวาดไหม ตัว A เนี่ยมันจะเป็น low high low high low นะครับในขณะที่ B เนี่ยมันกลับด้านกับ A เห็นไหมฮะจากตรงไหนเป็น low มันก็จะกลายเป็น high ตรงไหนเป็น high มันก็จะเป็น low เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
If all that we believe of the world so far is true,
มันจะสลับกัน นี่เขาเรียก inverse นะครับ
then this is how things should behave.
แล้วหลัง จากนั้น C ควรจะต้องเหมือนกับ
So C should look like this.
A เหมือน A ไหมมันจะต้องเหมือน A เพราะมันต้อง inverse กลับมาที่เดิมนะฮะก็ลบลบก็กลายเป็นบวกก็กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะในมุม
Okay,
ของไฟฟ้า
so this is what the world should look like.
นะว่ามันจะต้องเป็นแบบ
And if everything that you've learned about is true and
นี้ ถ้าทุกอย่างเป็นแบบนี้อย่างที่เราคาดการไว้ อันนี้เราเรียกทรานซิสเตอร์นะ และทรานซิสเตอร์ก็คือส่วนประกอบอยู่ใน Semiconductor เรารู้ใช่ไหมครับ ทรานซิสเตอร์ถ้าทุกอย่างเป็นคาดหวังไว้ตามนี้หมด งั้นโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์อีกเลย ชิปเดียวใช้กันยาวๆไปชั่วอายุขัยเลยนะ เพราะว่าคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นไปตามที่เราคาดการไว้แบบนี้หมดนะ แต่ปรากฏว่าเวลาเราไป test จริง มันไม่ได้เป็นไปตามนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากให้มันเป็น แล้วเราคำนวณมานะครับเนี่ยเห็นไหม A B C inverse แล้วความเป็นจริงมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้เขาต่อไว้แล้วเขาขึ้นจอให้ดูนะ
So here are the three waveforms that I show you up here.
อ่ะโอเค เดี๋ยวผมไม่ต้องให้เขาอธิบาย ผมอธิบายเองก็ได้ <laughs> ไอ้บนก็คือ A อันที่ 2 ก็คือ B อันที่ 3 ก็คือ C เห็นไหม C มันจะเป็นฟ้าๆนะมองไม่ค่อยชัดหน่อย คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมว่ามันไม่เหมือนกับที่เราคาดการไว้ คุณเห็นตรง B ป่ะ B เนี่ยตรงมุมเนี่ยไม่รู้เห็นเมาส์ผมนะ น่าจะเห็นเมาส์ผม ตรงเนี้ยมันเกิด curve อ่ะ มันเกิด curve นะ มันไม่ยอมหักมุมแบบ 100%นะ มันไม่เป็นเหลี่ยมอ่ะ มันเกิด curve หนึ่งนะ ไอ้ curve เนี้ยแหละมันเกิดมาจากสิ่งที่เราเรียกว่า capacitors นะหรือตัวเก็บประจุนั่นเอง curve เนี่ยแทนที่มันจะขึ้นไปตรงๆ ชันๆเลยนะครับแล้วก็หักไปตรงๆนะครับ มันกลับค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นแล้วก็ curve นะพอมันค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นแล้ว curve เนี่ยมันเลยเกิดการ delay เอางี้ดีกว่านะให้เขาซูมมาไปดู เดี๋ยวเขาจะ เลื่อนกราฟ
So this is my A.
A กับ B มาทับกันนะ เราจะเห็น
This is my A waveform. This is the B waveform. Notice that B, as you expect, is an inverted form of A, and this is C.
วันนี้ยากไปปะวะ
We all expect this, right?
คนในคลาสมาสอน โทษทีนะ แต่ผมว่าสนุกดีนะ
But what I'm going to do
ตอนผม สอนเด็กๆผมก็สอนอย่าง
is let me expand the time scale on this
เงี้ยนะ ผมก็ตอบ แบบนี้แหละในแลบให้ดูนะครับ
so that I can look at these transitions a little bit more carefully.
แต่ว่าตรงนี้ไม่มีต่อก็มัน ต่อไม่ได้นะก็เลยเดี๋ยวเอาคลิปของ
Okay, I'm just going to expand the time scale.
professor เขาเปิดให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์แถวนี้เลย อ่ะ คุณเห็นไหมว่ามัน
There you go.
ไม่ตั้งฉาก
All I've done is expand the time scale.
เห็นไหมว่ามัน curve อย่างนี้ เห็นไหมมัน curve อย่างนี้ แทนที่เราคาดหวังไว้มันปึ้งขึ้นไปตรงๆ แล้วหักแล้วเข้าขวาเลยนะครับ คือตึงๆเลย พอเนี่ย original แล้วมันหักลงตรงๆนะครับ แต่พอเวลาผ่านอินเวอร์เตอร์ปั๊บเนี่ยมันมีการ delay นะครับพอมัน delay ปั๊บเนี่ย B delay C ก็เลย delay ด้วยนะครับ และอี delay เหล่านี้นี่แหละที่ทำให้คอมพิวเตอร์ช้านะครับ แล้วเราทำยังไงพี่บิ๊ก เราก็พยายามพัฒนาให้ delay มันน้อยลงไง ก็ทำให้มันชันขึ้น ชันขึ้น ชันขึ้น คือ curve น้อยลงเรื่อยๆอ่ะนะครับ สุดท้ายแล้วโลกนี้มันก็จะทำไม่ได้หรอกนะ มันก็จะมีน้อยน้อยแล้วก็มีน้อยลงไปอีก ชันน้อยลงแล้วก็จะมีชันน้อยลงไปอีกนะ ปีที่มันพัฒนาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็ชันขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง ชันขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะนี่คือสิ่งที่พัฒนานะนี่อยากจะบอกเลยนะว่า จุดประสงค์ของไอตัว capacitor เนี่ยนี่คือจุดถ่วงแล้วกันที่มันทำให้เกิด bottleneck หรือคอขวดบางอย่างในการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับทำให้ชิปเนี่ยมันก็ยังเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก เพราะว่ามันมี e delay ตรงเนี้ยเรื่อยๆนะฮะไม่รู้พอเข้าใจหรือเปล่านะ
And spread that out a little bit, okay? And what you see there is quite different from what you expect.
ใช่ไหมมันค่อนข้างผิดไปจากที่
Okay, A is a square wave as expected,
เราคาดหวังไว้นะ what you expect นะ
but B is stunningly different. Okay, it's a 0 as expected because this is a 1. But here I get some really strange behavior.
มี loss สินะครับใช่ครับ
Okay, a behavior
อันนี้คือ สิ่งที่
that is like nothing on earth. Okay, like nothing we've seen before.
คือถ้าผมสอนเนี่ยสอนไฟฟ้าผมจะสอนสไตล์นี้นะ ผมไม่ค่อยสอนสูตรเยอะนะ เพราะว่าผมอยากให้เข้าใจโลกความเป็นจริงนะแล้วก็อยากให้รู้ว่า มันเอาไปใช้อะไรนะไม่ให้เรียนแล้วเด็กๆก็บอกว่าไม่รู้เอาไปใช้อะไรนะฮะอันนี้ก็ได้ใช้สิคุณก็จะได้รู้ว่ามันต้องทำอะไร แล้วถ้าคุณจะไปดีไซน์ Semiconductor คุณดีไซน์ไปเพื่ออะไรก็เพื่อให้ตรงนี้มันช้าลงไงนะครับ ทีนี้ back กลับมาที่เดิมนะ back กลับมาที่เดิม เมื่อกี้เราพูดถึง photonic ถูกป่ะ เราใช้แสง ในเมื่อการเคลื่อนที่ของจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแทนที่ใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อจำกัดของทรานซิสเตอร์แบบนี้ มันจะมีการ delay นิดๆนิดๆแล้วคุณคิดดูนะว่าอะไรนะ1ชิปเนี่ยมันมีกี่ทรานซิสเตอร์นะที่เมื่อกี้อย่าง Apple มีพูดออกมา โอ้โห1 17 billion ทรานซิสเตอร์จำได้ไหม A17 Pro ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย โอ้โห 17,000 ทรานซิสเตอร์ ทุกๆทรานซิสเตอร์เนี่ย delay a little bit เนี่ยหน่วยเป็นแบบ nanosecond นะ delay a little bit a little bit a little bit ไอ้ a little bit a little bit ของหมื่นกว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยมันก็เริ่มเยอะแล้วนะ นึกภาพตามนะฮะ มันอีหลักอีเหลือนะ ยิ่งคุณใส่ทรานซิสเตอร์เยอะเท่าไหร่ ข้อดีก็คือมันก็จะเร็วขึ้นถูก แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่คุณใส่ไปก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่มี loss นะ คุณก็จะมี loss ไอ้ตัวนี้แหละนะ delay a little bit a little bit เนี่ยทุกๆ ครั้งด้วย เพราะฉะนั้น การดีไซน์นะฮะไม่ว่าจะเป็น ARM ที่เขาต้องดีไซน์ตัว circuit ข้างในเนี่ยก็คือมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะสักแต่ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเยอะๆ แล้วมันจะเร็วนะฮะดังนั้นคุณภาพของทรานซิสเตอร์ delay ของแต่ละทรานซิสเตอร์การออกแบบ ถ้ามันไม่จำเป็นมาก คือคุณก็สมมติคุณจะแค่เปิดโปรแกรมSafari หรือเปิดโปรแกรมไอเนี่ย คือถ้าคุณดีไซน์ดีๆ คุณก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งผ่านทรานซิสเตอร์ทั้งหมด วิ่งแค่ไม่กี่ทรานซิสเตอร์เพื่อลบ loss ก็ได้นะครับ มันมีวิธีในการทำถ้าคุณผ่านทรานซิสเตอร์หลายๆตัว คุณก็จะต้อง delay a little bit a little bit เนี่ยเยอะๆนะมันก็มีผล เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของ นาโนไม่นาโนนะ3นาโน4นาโน5นาโนผมลืมบอกไปนะ ไอ้คำว่า 3 นาโน 5 นาโน 7 นาโนเนี่ย มันเป็นแค่คำพูด marketing นะ มันไม่ใช่ขนาดจริงๆของ Semiconductor นะฮะ เวลาในเชิงเทคนิคเนี่ยเราไม่ได้วัด performance ของ Semiconductor จากขนาดว่า เอ้ยนี่ฉัน 3 นาโนฉันดีกว่า 4 นาโน 5 นาโน มันเป็นแค่ชื่อทาง marketing เพื่อให้เรียกให้มันง่ายนะครับ เพราะว่า สังเกตว่า 3 นาโนมันก็จะมี 3NS 3NX มันจะมี 3 นาโนหลายแบบนะฮะเพราะว่านี่มันก็จะ มันต้องอยู่ตรงนี้ด้วยเรื่องของการดีไซน์นะฮะเพราะว่าเราจะวัด performance โดยรวมมากกว่าการบอกว่าเล็กไม่เล็กนะฮะอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ เพิ่มเติมไว้พอละเยอะเกินไปละนะฮะประมาณนี้นะฮะ